ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจ ในธรรมทั้งหลาย ชั่วเวลาเล็กน้อยนี้อาจจะอาตมาจะได้กล่าวกับท่านทั้งหลายถึงสิ่งที่เรียกว่า ฆราวาสธรรม ซึ่งมีอยู่สี่ประการ สี่ประการคือสัจจะ ความจริงใจ ธรรมะการบังคับตัวเองขันติความอดกลั้นอดทน จาคะสละสิ่งที่ไม่ควรจะมีอยู่ในตน อยู่เป็นประจำ นี่เรียกว่าฆราวาสธรรม ธรรมะสำหรับฆราวาส คำว่าฆราวาสก็คือผู้ที่อยู่บ้านเรือนตามปกติทั่วไป ไม่ใช่นักบวช นี่เรียกว่าฆราวาส คำว่าธรรมคำนี้ แปลว่าหน้าที่ ที่สิ่งที่มีชีวิตจะต้องประพฤติกระทำ ถ้าไม่ประพฤติกระทำสิ่งนั้นจะสูญเสียชีวิต หรือไม่ได้ชีวิตที่เจริญ ท่านไปคิดดูเถอะสิ่งที่มีชีวิต ต้นไม้ต้นไม้สัตว์เดรัจฉานก็มีชีวิต นั่นมันก็ต้องมีหน้าที่ที่จะต้องกระทำ เพื่อรอดชีวิตและเพื่อชีวิตเจริญ ถ้าไม่ทำหน้าที่ก็จะตายหรือเจียนตาย หรืออยู่ด้วยความยากลำบาก สิ่งที่เรียกว่าหน้าที่ในภาษาไทย นั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่าธรรมหรือธรรมะ ในภาษาบาลี คำบัญญัติที่ดีที่สุด สำหรับ คำว่าธรรมะนี่ คือ ระบอบปฏิบัติ ที่ถูกต้อง สำหรับความเป็นมนุษย์ ทุกขั้นทุกตอน แห่งวิวัฒนาการของเขา มนุษย์เกิดมามีวิวัฒนาการแบ่งเป็นขั้นตอนแล้วแต่จะแบ่งกันอย่างไร ตั้งแต่เกิดจากท้องแม่เป็นเด็กทารกเป็นเด็กอ่อนเป็นเด็กวัยรุ่นเป็นหนุ่มสาว เป็นพ่อบ้านแม่เรือนเป็นคนเฒ่าคนแก่ ในที่สุด เรียกว่าขั้นตอนแห่งวิวัฒนาการ มีกฎเกณฑ์ หรือหน้าที่ที่จะต้องประพฤติกระทำให้ถูกต้อง ทุกขั้นตอนแห่งวิวัฒนาการ ทั้งหมดนั้นเรียกว่าธรรม หรือธรรมะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าธรรมะคือ ระบอบปฏิบัติ ที่ถูกต้องแก่ความเป็นมนุษย์ทุกขั้นทุกตอนแห่งวิวัฒนาการ ของความเป็นมนุษย์ คำว่าระบอบก็หมายความว่ามันหลายอย่างรวมกันครบถ้วน ก็ปฏิบัติก็หมายความต้องกระทำไม่ใช่แต่ท่องหรือเรียนไว้จำไว้จดไว้ในสมุด ธรรมะที่จดไว้ในสมุดนะไม่มีประโยชน์เป็นความรู้ที่สุดขัดสน ต้องปฏิบัติอยู่และไปปฏิบัติครบถ้วนแล้วก็เป็นระบอบ นั่นนั้นถูกต้องแก่ความเป็นมนุษย์ก็ว่าเพื่อมนุษย์มีความเจริญ แต่ต้นจนปลาย นี่เรียกว่าธรรม คือหน้าที่ ฆราวาสธรรมก็คือธรรมหรือหน้าที่ของความเป็นมนุษย์ มีอยู่สี่อย่าง ตามที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ คือทรงเลือกธรรมะที่เห็นว่าจำเป็นแก่ฆราวาสแล้วก็ทรงระบุแสดงไว้ โดยพระบาลีว่าอิงคะอัญเยปิปุจฉสุปุถุสมณพรามเน ถ้าไม่เชื่อก็ให้ถามสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเป็นอันมากดูเถิด ยะทิสัจจาธมาจาคาคันตยาภิโยทวิจติ ว่ามีธรรมะ เหล่าอื่นอีกไหม ที่เหมาะสมสำหรับฆราวาสยิ่งไปกว่าธรรมะสี่ประการนี้คือสัจจะธรรมะ ขันติและจาคะ เนี่ยทรงท้าอย่างนี้ ว่าธรรมะสี่ประการนี้เหมาะสมสำหรับฆราวาสไม่มี หมวดธรรมไหนจะยิ่งไปกว่า ทีนี้ก็ยังมีอีกบทหนึ่งตรัสว่า ยัสเสเตจตุโรธัมมาสัทธัสสะครเมสิโน สัจจังธโมทิติจาโคสเวเปจะนะโสจติ สำหรับฆราวาสผู้ประกอบด้วยธรรมะสี่ประการ มีศรัทธา คือ มีสัจจะธรรมะขันติจาคะ เขา ละไปแล้ว ย่อมจะไม่เศร้าโศกเลย หมายความว่า เสร็จแล้วจะไม่เศร้าโศกเลยจะตายไปแล้วก็ไม่เศร้าโศกเลย จะปฏิบัติอะไรเสร็จแล้วในโลกนี้ในในในหลักเกณฑ์อย่างนี้แล้วก็จะไม่เศร้าโศกเลย หมายความว่าฆราวาสประพฤติธรรมะสี่ประการนี้แล้วจะไม่เศร้าโศกในโลกไหนๆกระทั่งถึงอันสุดท้ายขั้นสุดท้ายคือเหนือโลก สัจจะข้อที่หนึ่งคือความจริง หมายถึงจริงใจ เขาจริงต่อความเป็นมนุษย์ของเขาเขาเคารพความเป็นมนุษย์ของเขา เขาจึงซื่อตรงต่อความเป็นมนุษย์ของเขาเขาต้องทำตนให้เป็นมนุษย์ให้ได้ นี่เรียกว่าสัจจะในความเป็นมนุษย์ของเขา เมื่อเขาสัจจะในความเป็นมนุษย์ของเขาแล้วเขาก็จะสัจจะได้ทุกอย่างโดยง่ายได้ คือซื่อตรง ต่อผู้อื่นซื่อตรงต่อเวลา ซื่อตรงต่อหน้าที่การงานนั่นมันก็คือซื่อตรงต่อความเป็นมนุษย์ของเขาอยู่แล้ว นี่สัจจะข้อเดียวก็กินความได้ หมด ให้สิ่งที่จะต้องมีความซื่อตรง ซื่อตรงต่อการงานก็ทำการงานสนุกซื่อตรงต่อเพื่อนมนุษย์ก็ไม่คดโกงใคร ซื่อตรงต่อเวลาก็ขยันขันแข็ง ไม่เหลวไหลไม่อ่อนแอ นี่เรียกว่าสัจจะคือความจริงต้องมีเป็นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองธรรมะการบังคับตัวเองก็คือบังคับตัวเองตามสัจจะ สัจจะตั้งไว้อย่างไรก็มีธรรมะบังคับตัวเองให้เป็นไปตามสัจจะนั้น ดังนั้นสัจจะจึงมีอยู่ได้ ถ้าไม่มีการบังคับตัวเองแล้ว สัจจะ ก็ล่มละลาย จึงต้องมีธรรมะคือการบังคับตนติดตามมา เพื่อรักษาสัจจะไว้ ทีนี้ การบังคับตนนั่น มันต้องยากต้องลำบากต้องเหน็ดเหนื่อย จึงต้องมีธรรมะสำรองติดตามมาอีกทีหนึ่งคือขันติขันติอดกลั้นอดทน ในการบังคับตนจะเจ็บปวดแม้จะ ขนาดน้ำตาไหลก็อดกลั้นอดทน นี่เรียกว่าขันติ รักษาสัจจะไว้ได้บังคับตัวเองอยู่ได้เพราะขันติ จึงมีขันติเนี่ยเป็นธรรมะข้อที่สาม ทีนี้เพื่อว่าจะไม่ต้องอดกลั้น เกินไปจนล้มเหลว ก็ต้องมีอีกสิ่งหนึ่งคือจาคะ เรียกว่าสละสละ สิ่งที่ไม่ควรจะมีอยู่ในตน ออกไปเรื่อยๆอยู่ตลอดเวลา เหมือนกับลิ้น ลิ้นวาวที่เรียกกัน คอยระบายแหกความกดดัน ของไอน้ำหรืออะไรเป็นต้นให้มันอยู่ ในสภาพที่ทนได้คือคือระบายส่วนเกินออกเรื่อย มันก็ทนได้ไม่ระเบิด คนเราก็ต้องมีการระบายความชั่วออกอยู่ตลอดเวลา มันก็ไม่มากเกินไปจนถึงกับระเบิดเพราะว่าคอยระบายออกอยู่ตลอดเวลา อยู่ในสภาพที่พอทนได้ มีขันติ แล้วก็อยู่ในสภาพที่บังคับตัวเองอยู่ได้เรื่อยไปคือมีธรรมะ แล้วก็จะสามารถรักษาสัจจะคือความจริงที่ตั้งไว้แต่ทีแรกนั้นได้ ฆราวาสผู้ใดมีสัจจะมีความจริงใจ ธรรมะบังคับตนให้เป็นอย่างนั้น ขันติทนได้ ทุก ขนาด และเพราะมีจาคะคือระบายไอ้ความชั่วเลวร้ายที่ไม่ควรจะมีอยู่ในตนนั้นให้ออกอยู่เสียเรื่อยๆนับตั้งแต่ไม่สูบบุหรี่ อย่างนี้ เรียกว่าอย่างน้อยอย่างเด็กที่สุดก็เป็นการระบายออกเหมือนกัน ไม่ทำอะไรทำนองนี้ซึ่งเป็นการสะสมไอ้ความไม่ ควรจะมี สิ่งที่ไม่ควรจะมีในตัวนั่นนะ ไม่ให้มีระบายออกเรื่อยเป็นรูรั่วระบายความชั่วออกเรื่อย ความชั่วก็ไม่มีความกดดันมากจนถึงกับระเบิด ล่มละลาย จึงมี ความคงทนอยู่ได้ ได้รับได้รับ ประโยชน์ประสบความสำเร็จในความเป็นมนุษย์ของตน ทั้งชาตินี้ ทั้งชาติหน้า และเหนือชาติคือพ้นชาติ ชาตินี้ ประโยชน์ที่หวังกันก็คือมีทรัพย์สมบัติพอตัวมีเกียรติยศชื่อเสียงพอตัว มีไมตรีคือคนดีคบหาสมาคมพอตัว เรียกว่าในชาตินี้มีทรัพย์สมบัติมีเกียรติยศชื่อเสียงและมีไมตรี เป็นเครื่อง วัด ความสำเร็จ ของความเป็นฆราวาส เหมือนกับประกาศนียบัตร ว่าเราสอบไล่ได้ คือวัดดูที่ว่าเดี๋ยวนี้เรามีทรัพย์สมบัติพอตัวมีเกียรติยศชื่อเสียงพอตัวมีไมตรีคนดีคบหาสมาคมพอตัว นี่คือประกาศนียบัตรที่แสดงว่าฆราวาสคนนี้เขาเป็นฆราวาสสมบูรณ์ ฆราวาสที่สอบไล่ความเป็นฆราวาสได้แล้ว เขาจะต้องอาศัยธรรมะสี่ประการนี้สัจจะจริงใจธรรมะบังคับตนขันติอดทน จาคะระบายสิ่งที่ไม่ควรจะมีอยู่ในตนออกอยู่ตลอดไป เขาก็มีทรัพย์สมบัติ เพราะว่าไม่มีทำผิดพลาด เขาก็มียศชื่อเสียงเพราะว่าเขาทำดีอยู่มีคนเคารพนับถือ เขาก็มีไมตรีจาก สัตบุรุษ คือคนดีในโลก ยินดีคบหาสมาคมกับเขาเพราะธรรมะสี่ประการนี้ ทีนี้เขาก็จะประสบ ความสุขความดีความงามความเจริญในโลกอื่น นอกจากโลกนี้ที่เรียกว่า สุคติ หรือโลกสวรรค์ก็ตายจากความเป็นอย่างนี้ ไปสู่โลกอื่นก็มีความสุขเพราะธรรมะสี่ประการนี้ซึ่งทำไว้ดี ในโลกนี้เช่นว่าต้องมีศีลมีสมาธิ เขาก็มีศีลมีสมาธิได้เพราะ ธรรมะสี่ประการนี้เป็นเครื่องมือเขาจึงได้ไปสู่สวรรค์ได้ไปสู่พรหมโลก เป็นต้นเพราะศีลและสมาธินั้น นี่เรียกว่าขั้นที่สองพอขั้นที่สามจะเหนือชาติคือพ้นจากโลก เป็นโลกุตระบรรลุมรรคผลนิพพาน ก็ขอให้ใช้ธรรมะสี่ประการ คือมีสัจจะซื่อตรงต่อพระนิพพาน บังคับตัวเองให้ปฏิบัติเพื่อนิพพาน อดกลั้นอดทนอย่างยิ่งเพื่อบรรลุนิพพาน ระบายกิเลสคือความชั่วออกอยู่เสมอเสมอเสมอก็ประสบความสำเร็จในการที่จะกำจัดกิเลส ก็บรรลุมรรคผลนิพพานไปตามลำดับพระธรรมะสี่ประการนี้ แม้ว่าจะตรัสไว้สำหรับฆราวาส แต่ขอให้รู้ไว้เถอะ เพื่อสำเร็จประโยชน์ ทั้งสามสถาน ฆราวาสก็สำเร็จประโยชน์ได้ทั้งสามสถานบรรลุมรรคผลได้ที่บ้านที่เรือน ถึงขนาดเป็นอนาคามีก็บรรลุได้ที่บ้านที่เรือน เป็นพระอรหันต์แล้วก็ไม่ต้องพูดกันมันหมดความเป็นบ้านเป็นเรือน ผู้ใดเกิดเป็นพระอรหันต์ขึ้นมาในบ้านเรือน ก็จะหมดความเป็นบ้านเรือน ทันที ธรรมะสี่ประการนี้จะทำให้เกิดผลแก่ฆราวาสได้ ทั้งในผลเพื่อชาตินี้ ทั้งในผลเพื่อชาติหน้า ทั้งในผลเพื่อเหนือชาติพ้นชาติโดยประการทั้งปวง อย่าเข้าใจว่ามีแต่สำหรับจะทำไร่ทำนาค้าขายเป็น ฆราวาส อย่างที่เรียกกันทั่วๆไป ขอให้ถือว่าฆราวาสนั้นประพฤติประโยชน์ได้ทั้งสามสถาน กระทั่งว่าเป็นผู้บรรลุมรรคผลได้ ในความเป็นฆราวาสนั่นเองดังที่มีอยู่ปรากฏอยู่ แม้ในครั้งพุทธกาล ขอให้ท่านทั้งหลายเข้าใจธรรมะที่เรียกว่าฆราวาสธรรม คือสัจจะความจริงใจธรรมะการบังคับตัวเองขันติความอดกลั้นอดทน จาคะสลิสละสิ่งที่ไม่ควรจะมีในตนออกอยู่เป็นประจำ ว่าฆราวาสได้อาศัยธรรมะเหล่านี้แล้วก็หมดเรื่องคือทุกเรื่องมารวมอยู่ที่นี่ หรือว่า ความปรารถนาใดๆในชั้นไหนในระดับไหนจะสำเร็จได้ก็เพราะการใช้ธรรมะสี่ประการนี้แม้ว่ายังอยู่ในบ้านเรือนที่บ้านเรือนนั่นเอง เวลาที่กำหนดไว้ก็หมดแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลายนำไปใคร่ครวญให้ดี ให้เห็นชัดแจ้งด้วยตนเองโดยไม่ต้องเชื่ออาตมา แล้วก็ใช้ธรรมะสี่ประการนี้ให้เต็มตามความหมาย ก็จะเป็นฆราวาสที่ได้สิ่งที่ดีที่สุดไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์และพบพระพุทธศาสนา เพราะว่าเจริญอยู่ตามทางธรรม เป็นสุขที่ประกอบไปด้วยความก้าวหน้าอยู่ทุกทิพาราตรี